เอามีคนมาเดินเหยียบเห็ดนี่ รอย
พี่หรือเปล่าเมื่อวานนี้
ฮะ
รอยพี่เมื่อวานหรือเปล่าหรือรอยรอยกวาง
โอ้ยน่าจะเป็นรอยกวาง รอยสัตว์ป่าเขาเดินเหยียบเห็ด ไม่ใช่รอยคนอ้วนนี่ขายาว ขายาว เก๋แล้ว <laughs> เก๋แล้วมีแต่นอน มีแต่นอนเลย ตุ๊บตุ๊บตับตุ๊บตับฝนตกฝนตกเห็ดก็ขึ้น ยือ ฝนตกเห็ดก็ขึ้น ดูขาเขาเปียกฝนเนี่ยฝนตก แข็งปุ๊กเลยแข็งมากเลย มาแอบมาลอยมาแอบอุ้ย อุ้ย หืมใหญ่ ขาใหญ่มากเลย อืม ฝนมันตกเขาเลยเน่าดูโอ้ยหนอนเจาะเต็มเลย หนอนเจาะ
ข้างในก็เป็นตะคือตะคือแต่มันมืดเห็นไหม
อืมข้างในก็ไม่น่าเข้ามันมืดมัน
ไม่วันหลังเรามากันมันเสาร์ที่แบบเป็นแบบ
เออให้ที่นี่
อุ้ยสวยแต่มัน จะโอ้ไม่ละ
โอ้ยแบบนี้แหละถ้าฝนตกถ้าเขา ถ้าเขา
ตันไหม
ถ้าเขาเกิดโดนฝนก็อย่างนี้แหละเน่าหมดเลยเจ้
โอ้เสียดายแท้
เจ๊ดูเน่าหมดเลยแบบนี้แหละถ้าโดนฝนน่ะทั้งหนอนทั้งฝนน่ะก็จะเป็นอย่างนี้แหละเสียดายมาไม่ทัน
โอ้เสียดายเด้
อืม แต่หนอนเขากิน
ทิ้งทิ้งทิ้ง
เหมือนเหมือนไข่เหมือนไข่เจียวเลย <laughs>
อีกดอกหนึ่งดอกนี้จะเป็นยังไง
ดูสิ เน่า ก็มีแต่หนอน
ผุบ่
มีแต่หนอน มีแต่หนอนเจาะ
ทิ้งทิ้งซะทิ้งซะ
เจ๊เห็ดเหลืองเจ๊เห็ดเหลืองเจ๊เจ๊เห็ดเหลือง
ใส่
อืมเห็ดเหลืองเจ๊เห็ดเหลืองสวยจน
โอ้สวยเลยโอ
เจ๊
้
เห็ดเหลือง โอ้ยมืดเลย อือ เจ๊ระวังดับอีกเด้อ
ดอกมันใหญ่ใหญ่
อือโอ้ดอกสวยแข็งปึกเลยเจ๊โอ้ยมัวแต่มอง
โอ้ยดอก
ดอกคอย
ดอกกูแตกมุนเบิด
<laughs> มัวแต่หันไปทางนู้นอืม อืม ดู เห็ดเหลืองค่ะเห็ดเหลืองอันนี้ทีละสามเลยอืม
แล้วขึ้นบางทีจะขึ้นเป็นจุ่มๆแล้วโอ
อืม้
ยดอก แตกเลย
มัว มือมือก็จับเห็ดเอ้ยมือก็มัวแต่ มือก็ดึงเห็ดตาก็มัวแต่หันไปมองเห็ดที่อื่น
โอ้ยจุ๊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 มันแตกนะสวยๆโอ้แตกแล้ว ดอกเดียวนี่ใหญ่มากสูง
แข็งปึกเลยเจแข็งมากเลย
อืม
ดูขาเขาสวยเนาะ
อืม
อุ้ย ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ดู
สวย
ดูขาเห็ด ดูขาเห็ดกับนิ้วคน
สูงเออ
อื้อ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 สวย สวยกว่าเห็ดก็คนนี่แหละพุ่นนะ
ว้า ผู้ใดว่า
<laughs> ย่อจะของนี่แหละ มีอีกบ่มึง
ก็ ไม่อยากเข้ามันมืดตอนช่วงนี้ ช่วงเย็นๆมันมืด
น้ำว่ามาหาไปเรื่อยก็มีนะน้ำว่านะไอ้พวกเห็ดเหลืองอะ เจ้มันเห็ดพิษเจ้